大家好，我叫蔡老师，今天上中文课นะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อ Jang laoshi นะคะ วันนี้เรามาเรียนวิชาภาษาจีนเพื่อการสื่อสารระดับชั้นม.3 กันนะคะ ค่ะ ค่ะ今天上中文第五课นะคะสำหรับวันนี้เป็นการอัดคลิปวิดีโอคลิปที่ 5 นะคะ 请求ก็คือการขออนุญาตนะคะ แล้วก็听不明白时ก็คือเมื่อฟังไม่เข้าใจเนี่ยเราควรจะพูดยังไงนะคะ เราจะเรียนกัน2อย่างเนาะ เรื่องการขออนุญาตกับเมื่อฟังไม่เข้าใจนะคะ อย่าลืมเตรียมสมุดปากกาในการจดบันทึกด้วยนะคะ ค่ะ สิ่งที่เราจะได้เรียนในวันนี้นะคะ ได้แต่请求การขออนุญาต แล้วก็听不明白เมื่อฟังไม่เข้าใจนะคะ มีทั้งหมด 6 แบบได้แก่ข้อ 1 ค่ะ ขอให้เขียนให้ดู请求书写请求书写ข้อ 2 ค่ะ บอกว่าไม่เข้าใจ听不明白听不明白ข้อที่ 3 ค่ะ ขอให้พูดดังขึ้นนะคะ เห็นไหมเอ่ย ขอให้พูดดังขึ้นนะคะ请大声点请大声点ข้อที่ 4 ค่ะ บอกว่าฟังไม่ทันนะคะหลายปู้จีถิงหลายปู้จีถิง ต่อไปค่ะ ข้อที่ 5 ค่ะ ขอให้พูดซ้ำนะคะ请求再说一遍请求再说一遍ต่อไปค่ะ ข้อ 6 ค่ะ ขอให้พูดช้าลงนะคะ พูดว่า请说慢一点请说慢一点ขออภัยค่ะ请说慢一点请说慢一点นะคะถัดไปค่ะ请求ในเรื่องของการขออนุญาตเนี่ยจะมีทั้งหมด 2 แบบได้แก่แบบเป็นทางการและไม่เป็นทางการค่ะ แบบเป็นทางการภาษาจีนพูดว่า正式请求正式请求และแบบไม่เป็นทางการได้แต่非正式非正式โทษทีค่ะ非正式非正式นะคะ ต่อไปค่ะ แบบเป็นทางการนะคะ正式请求正式请求นะคะ ตัวอย่างคำถามอย่างเช่น我可以不可以借你的红笔我可以不可以借你的红笔ก็คือฉันที่เนี่ยจะสามารถยืมปากกาสีแดงของคุณได้ไหมคำตอบเนี่ยถ้าอนุญาตจะพูดว่า许许允许ก็คือ可以请แล้วก็ฉิงนั่นเองค่ะคำตอบเนี่ยถ้าไม่อนุญาตนะคะ จะพูดว่า不允许不允许ก็คือ不可以กับ不行นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ แบบไม่เป็นทางการนะคะ非正式非正式ตัวอย่างคำถามอย่างเช่น我能不能问你这个问题我能不能问你这个问题ก็คือฉันสามารถที่จะถามคำถามคุณนี้และกับคำถามนี้กับคุณได้ไหมนะคะ ต่อไปค่ะ我允许我出去玩吗我允许我出去玩吗ก็คือคุณอนุญาตให้ฉันออกไปเที่ยวได้ไหมอนุญาตให้ฉันไปไหมอย่างเงี้ยค่ะคำตอบนะคะ ถ้าอนุญาตคือ允许ก็คือ可以ได้ ต่อมา请ก็คือเชิญ สิงก็คือได้เลยคำตอบถ้าไม่อนุญาตนะคะ不允许不允许ก็คือ不可以นั่นเองนะคะ不可以แล้วก็不行นะคะ ก็คือไม่ได้นะต่อไปค่ะ听不明白是นะคะ เมื่อฟังไม่เข้าใจเนี่ยจะมีทั้งหมด 6 แบบนะคะ ก็จะมีขอให้เขียนให้ดู请求书写ที่บอกไปอันแรกเลยเนาะข้อที่ 2 บอกว่าไม่เข้าใจ听不明白และข้อที่ 3 ค่ะ ขอให้พูดดังขึ้นอย่างเช่น请大声点请大声点แล้วก็ข้อ 4 ค่ะ บอกว่าฟังไม่ทัน来不及听来不及听ต่อไปข้อที่ 5 ค่ะ ขอให้พูดซ้ำ请求再说一遍请求再说一遍แล้วก็ข้อ 6 ค่ะ ข้อสุดท้าย ขอให้พูดช้าลงได้แก่请说慢一点请说慢一点นะคะ เราไปดูกันเลย ขอให้เขียนให้ดู请求书写ก็คือ你可以写给我看一下吗你可以写给我看一下吗คุณช่วยเขียนให้ดูหน่อยได้ไหม กับข้อ 2 ค่ะ บอกว่าไม่เข้าใจ听不明白听不明白对不起我听不懂你说的对不起我听不懂你说的นะคะ ขอโทษนะ ฉันไม่เข้าใจที่คุณพูดเลยต่อไปค่ะ我不懂你说的是什么意思我不懂你说的是什么意思ก็คือฉันไม่เข้าใจว่าคุณหมายถึงอะไรอ่ะ什么意思ก็คือมันคือความหมายคืออะไรมันคืออะไรอย่างนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ ขอให้พูดดังขึ้นนะคะ จะพูดว่า请大声点请大声点ก็คือ请你大声点说一点好吗请你大声点说一点好吗ก็คือคุณช่วยพูดให้ดังหน่อยได้ไหมนะคะ คุณช่วยพูดให้ดังหน่อยได้ไหม อันนี้ต้องขออภัยพินหายไปนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ 4 ค่ะ บอกว่าฟังไม่ทัน来不及听来不及听ก็จะพูดว่า对不起我来不听你说的话对不起我来不听你说的话ขอโทษนะฉันมาไม่ทันฟังคุณพูดอย่างเงี้ยหรือว่าฉันฟังไม่ทันที่คุณพูดนะคะแบบนี้เป็นต้นนะคะ ข้อที่5นะคะขอให้พูดซ้ำก็จะพูดว่า请求再说一遍请求再说一遍ก็คือ刚才你说什么请再说一遍刚才你说什么请再说一遍ก็คือเมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะ刚才ก็คือเมื่อสักครู่เมื่อกี้นะคะ请再说一遍คือกรุณาพูดอีกครั้งนะคะต่อไปค่ะ请你再说一遍请你再说一遍ก็คือคำนี้นิยมใช้มากที่สุดก็คือรบกวนพูดใหม่ครั้งหนึ่งหรือกรุณาพูดใหม่ครั้งหนึ่งได้ไหมนะคะต่อไปค่ะขอให้พูดช้าลงนะคะใช้ได้ในชีวิตประจำวันเลยเนาะ请说慢一点请说慢一点ก็คือ请说慢一点ก็คือช่วยพูดอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะช่วยพูดซ้ำได้ไหมนะคะโอเคไหมคะจดให้ทันด้วยเนาะแล้วก็อย่าลืมรายงานนะคะเราจะมีรายงานให้ทำใน Google Classroom เคยบอกไปในคลิปที่1ถึง4ไปแล้วคลิปที่5ลองไปหาดูอยู่ในช่อง YouTube ของเราซื้อมีคอมเมนต์บอกอยู่ใต้ลิงก์ตลอดเลยนะคะ รายงานที่5นะคะเป็นเรื่องของ CLC นะคะให้นักเรียนเนี่ยเขียนการขออนุญาตมีเป็นแบบเป็นทางการและไม่เป็นทางการจำได้ไหมมีอะไรที่เหมือนกันแล้วก็อะไรที่แตกต่างกันลองไปทำดูและทำส่งด้วยนะคะ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะก่อนจะจากกันไปเดี๋ยวซื้อฝาก2คลิปเนาะเป็นคลิปของครูผู้สอนภาษาจีน2คลิปนะคะต่อจากคลิปเราซื้อเลยนะคะให้นักเรียนเนี่ยดูก่อนแล้วก็ค่อยทำใบงานก็ได้เพื่อเพิ่มพูนความรู้ของตัวเองนะคะอย่าลืมไปชมด้วยนะคะอย่าเพิ่งกดปิดนะยังมีคลิปต่อนะคะ อย่าเพิ่งกดปิดนะคะยังมีคลิปต่อนะอย่าลืมกดเข้าไปดูด้วยนะคะทั้งหมดเนี้ยก็คืออยู่ในใบงานแล้วก็มีอย่าลืมทำส่งด้วยนะคะอย่าลืมกดเข้าไปดูในคลิปที่เราซื้อบอกด้วยนะขอบคุณค่ะ
想吃什么？哈哈哈！大家好，今天我们来学习，当有人和你说话、聊天或者问你一些问题的时候，你没有听懂或者没听清楚、不明白，你要怎么去回答他们呢？今天我们来学习这些简单的反问句。สวัสดีครับวันนี้เรามาเรียนคำพูดใช้ถามกลับเวลาไม่เข้าใจ ไม่ได้ยินหรือว่างงๆหรือว่าฝ่ายตรงข้ามพูดเร็วเกินไป เราฟังไม่ทัน ไม่เข้าใจ งงๆ เราต้องย้อนถามย้อนกลับคำแรกอ่ะ อืม คำนี้คือง่ายที่สุด เวลาเราไม่ได้ยินฟังไม่ชัดฟังไม่ทัน เหมือนภาษาไทยฮะ เวลาคุยกับเราเราไม่ได้ยินแล้วเราไม่เข้าใจฮะ ฮะ นี่คือภาษาไทย แต่ภาษาจีนเขาพูดอะไรฮะ อืมไม่ถาม晚上想吃什么啊อืมหรือว่าเราไม่ได้ตั้งใจฟังหรือว่าเราทำอย่างอื่นอยู่ เรารู้แม่ ขอโทษเหมือนกันสามารถพูดอีกรอบนึงได้ไหมก็มีความหมายอื่นนะสมมติ เพื่อนหรือว่าไม่ใช่สมมติแฟนเขาพูดอะไรไม่ถูกใจถ้า你再说一遍你再说一遍คือจะขู่เขาเข้าใจไหมพูดอีกลองดูพูดอีกดิอันนี้คือ ความหมายจะเปลี่ยนนะหาเรื่องทะเลาะหรือว่าไม่เข้าใจ你再说一遍ต่อไปคำต่อไปคำที่หก慢点说慢点说慢点说คืออะไรพูดช้าหน่อยเอาตัวอย่างเมื่อกี้晚上你想吃什么慢点说晚上你想吃什么อันนี้คือ慢点说ให้พูดช้าช้าหน่อยถ้า老师สอนในห้องเรียน คาบใหญ่ใช่ไหมมีนักเรียน40-50คน แล้วเราจะพูดอะไรประโยคภาษาจีนเร็วไป แล้วนักเรียนฟังไม่ทันถ้านักเรียนจะยกมือจะพูดว่า对不起老师能再慢点说吗คือขอโทษคุณครูพูดช้าลงหน่อยได้ไหม อันนี้คือสุภาพอันนี้คำศัพท์ที่เจอบ่อยใช้บ่อยใครมีคำอื่นๆประโยคอื่นคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ谢谢大家观看视频再见。
ไล่ลงมา3ระดับด้วยกันนะครับและการใช้เนี่ยนะครับมันมีผลมากเลยนะฮะสมมุติว่านะครับคุณเป็นพนักงานเสิร์ฟแล้วคุณก็ถือกาแฟไปร้อนจีเลยนะแล้วคุณเดินไปแล้วสะดุด ลาดหน้าเขาเนี่ยนะฮะแล้วคุณจะบอกว่าเฮ้ยโทษทีไปละคุณจะภูเขา20นี้ไม่ได้นะครับเละแน่นอนนะฮะเพราะนั้นนะครับถ้าหากว่ามันลาดหน้าเขาถึงขนาดนั้นนะฮะคุณจะต้องทำยังไงครับ 起นะครับคุณจะต้อง非常对不起ขอโทษเขาอย่างจริงใจจะมาโทษที不好意思อย่างนี้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นพอจะเห็นภาพระดับชัดเจนนะฮะทีนี้พอเขาขอโทษเราแล้วเนี่ยนะ เราจะตอบกลับไปยังไงดี นะครับหลายคนนะครับ เวลาขอโทษเขาขอโทษเราใช่ไหมเราตอบกลับไปว่าอะไรครับ ไม่เป็นไร นะอย่าคิดมากนะครับไอ้ไม่เป็นไรเนี่ยน่ากลัวนะเพราะคำว่าไม่เป็นไรเนี่ยนะครับในภาษาอังกฤษเนี่ยบางทีนะครับยังแปลว่า you're welcome แปลว่าอะไรครับด้วยความยินดี นะฮะเพราะนั้นนะครับเวลาคนเข้ามาเหยียบส้นเท้าคุณนะฮะ เหยียบปากเข้าไปนะครับแล้วคุณตอบกลับไป你客气不客气คืออะไรครับเขาบอกขอโทษทีนะครับคุณบอกว่าไม่ต้องเกรงใจเลยตามสบาย หาว่าเฮ้ยนี่บ้านะฮะเพราะฉะนั้นนะครับคำว่าไม่เป็นไรนะฮะในภาษาไทยใช้ได้ทั้งขอบคุณและใช้ได้ทั้งขอโทษ แต่สำหรับในภาษาอังกฤษนั้นแยกกันชัดเจน นะครับในภาษาจีนก็แบ่งแยกชัดเจนเช่นกันนะครับผมเคยสอนไปแล้วนะครับว่าเวลาที่เขาขอบคุณ นะฮะเวลาเขา谢谢เวลาเขา非常感谢นะฮะคุณจะตอบว่า不客气ได้ นะฮะคือไม่ต้องเกรงใจ แต่เวลาเขาขอโทษคุณเนี่ยคุณจะ不客气ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นนะฮะต้องใช้ให้ถูกตามคู่ตามสถานการณ์ถ้าเขาขอโทษคุณต้องใช้คำว่า没关系ถ้าหากว่าน้องๆเพื่อนๆนะครับรู้รากศัพท์ของคำนี้จะใช้ได้ไม่สับสนนะครับ อย่าไปแปลว่าไม่ทุกอย่างไม่เป็นไรหมดไม่ใช่นะฮะ เพราะว่าคำว่า没关系ตัวนี้เรามาดูกันคำว่า没เนี่ยนะฮะมาจากคำว่า没有ก็คือไม่มีนะส่วนคำว่า关系ตัวนี้เนี่ยนะครับหมายถึงคำว่า关系หรือว่าหมายถึงความสัมพันธ์หรือความสำคัญนั่นก็คือ matters นี่เองอะไรที่มันคิดให้มันเป็นเรื่องเป็นราวเพราะฉะนั้นนะครับ没关系没有关系ไม่มีความสัมพันธ์ไม่มีความสำคัญนั่นก็คือ it doesn't matter นะฮะไม่มีความสลักสำคัญอะไรนี่เองนั่นจึงกลายเป็นคำว่า没关系เพราะนั้นนะฮะเวลาเขาขอโทษคุณนะครับก็พูดอย่างนี้นะครับว่า没关系นั่นคือไม่สำคัญอะไรหรอกนะครับอย่าไปใส่ใจเลยนะครับหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือง่ายๆสั้นๆแต่เท่นะครับพูดว่า没事儿อีกรอบนะครับ没事儿นะคำว่า没ก็ตัวเดียวกันคือคำว่า没有ส่วนคำว่า事儿ตัวนี้เนี่ยนะครับแปลว่าธุระปะปังนะครับเพราะนั้น没事儿นะฮะในกรณีที่หนึ่งใช้ในกรณีที่เอ้ยมาไหมเอา没事儿ไม่มีธุระอะไรกรณีที่สองก็คือเวลาเขาขอโทษขอโพยกับเราเรา没事คืออะไรครับโอ้ไม่เป็นไรช่างมันนะเข้าใจไหมฮะเพราะนั้นนะครับเวลาตอบกลับ ให้ไว้สองคำนะครับ 没关系นะฮะโอ้อย่าไปคิดมากเลยนะครับ that's alright นะครับ doesn't matter นะครับหรืออย่าง没事เอาไม่มีอะไรหรอกเข้าใจยังฮะเพราะฉะนั้นจับคู่ให้ถูกต้องนะครับถ้าเขาขอบคุณนะเราต้องใช้คำว่าอะไรครับโอ้ไม่ต้องเกรงใจ นะแต่ขอโทษแล้วไม่ต้องเกรงใจไม่ได้ต้องบอกว่าไม่เป็นไรหรอกอย่าคิดมากนะครับอย่าลืมนะฮะเรื่องภาษาเป็นเรื่องที่จำเรียนรู้ของใหม่ทบทวนของเก่าและต้องนำไปใช้อยู่เสมอรับรองว่าน้องๆจะต้องเก่ง